สบายดีป้าลุง พบพ้อช่องน้องมอสคือเก่าป้าลุง โต น้องเยี่ยม คือเก่งแท้โต ไม้แผ่นบักใหญ่ น้องเยี่ยม หนักบ่
ป้าลุง
<laughs> หนักบ่ ปงลง ปงลง คนละแผ่น
คอก็สิหักป้าลุงเลย
ปงลง หรือว่าบ่ให้น้องมอสแบกซอยบ่
อ่ะ เอาไปนี่
แผ่นหนึ่ง ปันคนละแผ่น น้องเยี่ยมว่า หนักปานนั้นบ่ เออ เออ โอ้ย
คอหักเลยเด้นี่
<laughs> หนักอีหลีป้าลุงเอ้ย ปลาส่วนบาดคอน้องเยี่ยม ย่างก่อน ย่างก่อน ย่าง โต มันบาดคอน้องเยี่ยม แต่หนักมันเพิ่นอยู่ป้าลุงเอ้ย ไม้แผ่น ไม้จักไม้ซะ คนละแผ่นกับน้องเยี่ยมป้าลุง โต พอน้องมอสเพิ่นยังไปเอาอยู่ทางหลังป้าลุงเอ้ย เจ็บบ่าอีน้องเยี่ยม ใครน้องเยี่ยมมีเสื้อฮอง น้องมอสบ่มีป้าลุง บ่ถ่ากันติน้องเยี่ยม ตอนแลงป้าลุงเอ้ย มาหยังไว้ไหนน้องเยี่ยม เจ็บบ่าป้าลุง น้องเยี่ยมเพิ่นมีเสื้อฮอง น้องมอสเพิ่นบ่มี เจ็บติ พอน้องมอสเพิ่นยังไปเอาอยู่เหล้าบ่เยี่ยม
แม่น
พอน้องมอสเพิ่นยังไปเอาอยู่เหล้าอยู่ป้าลุงเอ้ย หลายแผ่นขนาดเนาะ เอามาเฮ็ดห้องน้ำป้าลุงเอ้ย
แผ่นน้องเยี่ยมยังว่าเพิ่นสินั่น ไม้เป็นป้าลุงเอ้ย
ไม้เป็นน้องเยี่ยมว่าหนักติเนาะ
แม่น
หยุดมาบอกกันเลยเด้อ เจ็บบ่าเลยเด้อป้าลุง มันเป็นเหลี่ยมพร้อมเนาะ แม่น บาดคอน้องเยี่ยม น้องเยี่ยม หนักอีหลี ไม้เป็นป้าลุงเอ้ย ข้าวน้องมอสอะป้าลุงเอ้ย พอเกี่ยวแหละ มื้ออื่นบ่ได้เกี่ยวมื้อฮื้อป้าลุงเอ้ย เหลืองมาแล้วป้าลุง พอเกี่ยวแล้วเนาะ โอ้ ทางผู้เขาเกี่ยวข้าวป้าลุง ทางพี้ก็เกี่ยวข้าว เขาลุงทางนี้ เกี่ยวข้าวคือกันป้าลุงเอ้ย แต่น้องมอสลงมาขนไม้ซอยน้องเยี่ยมป้าลุงเอ้ย ซอยพ่อน้องมอส ซอยพ่อน้องมอสป้าลุง โต น้องมอสก็บ่ได้ลงมาเลาะข้าวเติงดอกป้าลุงเอ้ย ว้า โตน้องเยี่ยมคือย่างไวแท้ขนาดว่าเจ็บบ่าป้าลุง น้องเยี่ยมนี่ หนักแฮงต้องย่างไวๆ น้องเยี่ยมว่า ป้า จักหน่อยสิบ่ไหวน้องเยี่ยมเพิ่นว่า เออ โอ้ย เจ็บบ่า ไม้กะไม้เป็นมันหนักติป้าลุงเอ้ย เหมือนเบาๆเลยป้าลุง น้องเยี่ยมว่า ขอพักก่อนน้องเยี่ยมว่า โตน้องเยี่ยมขอพักป้าลุงเอ้ย เมื่อยบ่น้องเยี่ยม ไม้หนักเนาะ <laughs> น้องมอส น้องมอสเพิ่นยืนอยู่ป้าลุงเอ้ย
เขาอยากว่าสองเส้น ตายพอดีเลย
ปันให้น้องเยี่ยมสองเส้นเนาะ
แม่น
น้องเยี่ยมมาปันให้น้องมอสติ โต ไปได้ เอาสิฮอดเถียงอยู่น้องเยี่ยมเบิ่งนี่ โอ้ ป้าลุง พ่อน้องมอส โอ้ ป้าลุงเอ้ย ผู้ละสองเส้นป้าลุงเอ้ย หนักขนาด ฮะ ป้า ตัวน้องเยี่ยมเอาไปจังซั่นเพิ่นบ่ไหว น้องเยี่ยมว่า ไกลขนาดป้าลุงเอ้ย โอ้ เตียงน้องมอสยังอยู่เทิงป้าลุง น้องเยี่ยมว่ะ น้องเยี่ยมก็ว่าเอาลงมาแก่เอาว่าซั่น โอ้ย เฮ็ดหยังเยี่ยม เฮ็ดหยัง ป๊าดโต เขาบอกน้องเยี่ยมให้น้องเยี่ยมจับสัตว์ขึ้นเถียง น้องเยี่ยม ขนาดแบกยังบ่ได้บ่เยี่ยม น้องเยี่ยม ป๊าด สุกเบิดแล้วปะลุง ข้าวน้องมอส มื้ออื่นถ้าแม่นจะเกี่ยว มื้อนี้เกี่ยวได้ปะลุงเอ้ย มันพอเกี่ยวเลย แม่น โต ปะลุงเอ้ย น้องเยี่ยมบอกให้ไวๆ ว่าซั่น เมื่อย บ่เมื่อยดอกปะลุงเอ้ย มันหนัก โอ้ น้องเยี่ยมก็ย่างไวแท้ ถ้าได้น้องเยี่ยม โอ้ เจ็บบ่าปะลุง ยอดเถียงอยู่บ่ปะลุงนี่ ใกล้สิฮอดแล้วปะลุงเอ้ย ตอนนี้น้องเจ็บบ่าแฮงอีหลีปะลุง โอ้ย น้องเยี่ยมบ่เจ็บบ่าบ่ เออ เพิ่นเอาไปทางขวางปะลุงเอ้ย น้องเยี่ยมนี่ เฮ้ย เจ็บบ่า ว่ากล้องก็สิสั่นแหน่เด้อปะลุงเด้อ น้องเยี่ยมเหื่อแตกเหื่อแต้นแล้วน้องเยี่ยมว่า <laughs> ตัวน้องมอสเศร้าลงอยู่หลังกล้อง นะกิริ เพิ่นจักสิมาเฮ็ดหยังปะลุงเอ้ย เออ น้องบีลงมาซอยเต้ เออ ตัวสาวนิว น้องเยี่ยมคือไวแท้ <laughs> น้องมอสบ่ทันล่ะปะลุงเอ้ย นักอีหลี เออ ตัวเช็ดอันนั้นมันบ่เนี่ย เช็ดใส่หลังคานะ ป๊าด ตัวปะลุง น้องบีถึง เอ้ย เจ็บบ่า เออ เออ ป๊าด ตัวปะลุง หนักอีหลีผู้ พอน้องมอสไปนำหลังปะลุง ลงขึ้นซะก่อนปะลุง เขาเจ้าเกี่ยวข้าวหลายแล้วปะลุง ทางเทิงก็กำลังออกฮวงปะลุง ข้าวน้องมอส ป๊าด ตัว โอ้ พอน้องมอสไปอยู่พุ้น โอ้ เจ็บบ่าขนาด เบิด เบิดแล้วพ่อ เบิดแล้วเพิ่นไป โอ้ คือแฮงแท้ว่าไอ้คอน
แบกไม้จะแม่นมันหนัก
ป้า เพิ่นว่าแบกไม้จะแม่นมันหนัก
อ้าว สบายดีพี่น้อง
โต
แบกไม้ใส่ยัวกับข้าวห้องน้ำมา
เออ ใส่ยัวเข้าห้องน้ำปะลุงเอ้ย ใส่ห้องน้ำ โอ้ น้องบี้ก็แล่นมาลาดอีกปะลุง พู้นน้องบี้
เอาล่ะ ไปมันหนักลงไปยัง
โอ้ย น้องบี้ก็แล่นมาลาดปะลุงเอ้ย อยากซอยน้องบี้ก็ เออ น้องบี้ สบายดีปะลุงเนาะ น้องบี้อยากซอยปะลุงเอ้ย น้องบี้นี่ แสบน้อยอยากซอย น้องบี้ น้องบี้ ระวังเด้อ ระวังเด้อนะ โอ้ย น้องบี้ลงเลย พอน้องมอสสองเส้น น้องมอสกับน้องเยี่ยมคนละเส้นลงให้หนักขนาด ตัวลุง มือได้พอก่อขึ้นมาเทิงนี่นะ พอนี่นะ มือได้ก่อนี่นะ
มือได้น้ำแห้ง
มือน้ำแห้งบ่ มันสิแห้งอยู่บ่ เพิ่นว่ามือน้ำแห้ง ผู้ปะลุงเอ้ย ยังก่อ
มือได้บ่แห้งเฮ็ดบ่ได้เนาะ
ตัวนี้ก่อขึ้นบ่ได้ครับ บ่น้ำบ่แห้ง
ก่อขึ้นบ่ได้บ่
แม่น เพราะว่าน่าสิได้สาน้ำ เอามันประมาณแดดจักมื้อสองมื้อนั่น พอเฮาเอาปูนลงไปแล้วมันน้ำซึมมาได้ปูน
มื้อได้เกี่ยวข้าว พอข้าวสุกแห้งอีหลี
เอาเบิดฝนเท่ากันอีกประมาณจักกันก่อน
ปลาเขามันสิบ่กล่องบ่ทั่ว
ปล่อยทางมันเบิดฝนก่อน แบบว่าเฮาเกี่ยวมากอะ แบบว่าเฮาเอามากับปั่นเลยเบิดฝน
เออ มาแล้วปั่นเลยแบบเบิดฝนบ่
แม่น เพราะว่ามันสุก
เออ เกี่ยวใส่เขา
แม่น รอบหนึ่งก็มันสิเป็นข้าวเตี้ยขาวกัน เป็นสองงวด
แม่น กำลังสิแล้วเนาะพ่อเนาะ กำลังไปเอาไม้มาใส่ไปลงเอง
แม่น มื้อนี้ถ้าอันนั้นสร้างเพิ่นก็สิ
ผักตูได้ใส่ได้แล้วบ่ ผักตูนะ
ผักตูยัง
คือบ้านผับมามื้อแรกเขามั่งก็ออก กูใส่ได้อยู่บ้านกูใส่ กูมีประตูใส่
เออ เดี๋ยวมื้อว่างจากนั้นนะ สร้างเพิ่น
บ่ได้ว่ามื้อว่าง
บ้านผับบ่
เอาประตูอยู่บ้านเด้
ใส่ไว้อยู่นี่นะ มันเห็นแล้ว มันแล้ว แล้ว แล้ว
เออ ก้อยปูนเห็นเสียยังพอนี่นะ
อันนั้นก่อเด้
ก่อนี้ เออ มื้อแลงเทคานพอน้องมอสไว้ เดี๋ยวถ้า ตัวลงเอ้ย น้องเบ้เห็นยังฮะ โอ้ย เสพหน่อยปะลุง จะไม่เพิ่นเป็นอีช่างน้องบี้นะปะลุงเอ้ย เห็นยังแม่ เห็นยัง
สบายดีพี่น้อง กำลังเฮ็ดอันตากซี้นแห้ง หมูให้น้องมี่พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดแนวกินให้น้องบี้ปะลุงเอ้ย น้องบี้ยังบ่ทันได้กินข้าวบ่
น้องมี่กินข้าวแล้วครับ หักตากแห้งไว้ปัดป้อนข้าว
เฮ็ดไว้ให้น้องบี้กินมื้อแลงปะลุงเอ้ย
เพิ่นยังกินเลย
น้องบี้สบายดีปะลุงแล้วเห็นกันแต่ โอ้ย น้องบี้ปะลุงเอ้ย น้องเยี่ยมนี่อยู่บ้านนี่ปะลุงเอ้ย อยู่บ้านหลังสีเขียวปะลุงเอ้ย เจ้าเพิ่นก่อฮอดขั้นใดล่ะปะลุงเอ้ย ไปเบิ่งนำกันปะลุง
จะใส่ไม้
น้องใส่ไม้บ่ เออ เพิ่นก่อแล้วตั้งเทิงวงกบ พักผ่อนปะลุงเอ้ย พักเที่ยง น้องวิลงมาน้ำจ้ะ พักเที่ยงปะลุงเอ้ย พักกินข้าว ไม้น้องมอสแบกวานนี่ปะลุง ป้า ป้าลุง ให้เพิ่นก่อกะ โอ้ เฮ็ดอันนี้ละป้าลุง เพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ก่อขึ้นหลายๆ เติบแล้วป้าลุงเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งทางลุ่ม ภาษาเราน้องบีก็มานำอีก มาระวังเหยียบเหล็กตะปูเด้อ เอ้า ป้าลุงเอ้ย สิได้ก่อแล้วป้าลุงเอ้ย น้ำเซาออกบ่อแล้วบ่นี่ น้ำเบิ่งเพิ่นคือสิก่อมื้อนี้นะป้าลุงเอ้ย น้ำซาขึ้นมาเบิดแล้วป้าลุง น้องบี น้องบี น้องบีก็มาเบิ่งห้องน้ำนะอีกป้าลุงเอ้ย ฮอดนี้น้องมอสสิได้ขอลาไปคลิปแล้วป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องน้องมอสแหน่เด้อป้าลุง ถ้าพ้อกันคลิปหน้าป้าลุง สบายดี